โอ้ยมาปังไม่ไหวกับถาดไดโซะจ้า วันนี้ก็มาที่หน้าร้านคิมเกษตรเงินล้านอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะยี่ปงยี่ปัวอะไรอย่างนี้ ใครอยากซื้อไปขายนะคะ ถาดไดโซะวันนี้มีโปรโมชั่นโคตรแรงสำหรับคนขายส่งด้วยนะ โคตรแรงบอกได้เลย ทักมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อย่าเดี๋ยวก่อนต้องเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วถาดไดโซะของที่ร้านนะ บอกได้เลยว่า หนาไม่ใช่ถาดแบบบางๆพลาสติกห่วยๆที่แบบคุณไปซื้อถูกๆ แล้วก็เอาไปขายต่อทำราคาไม่ได้ไม่ใช่ นี่คือถาดไดโซะแบบเนื้อหนาด้วยจ้า มีทั้งถาดตันถาดรูไม่ทำให้ลูกค้าหงุดหงิดใจด้วยนี่ ตอนนี้ก็แพ็คกำลังจะส่งลูกค้าอีก 50 โหลนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าร้านคิมเกษตรเงินล้าน 083-853-4853 ตัวจริงเรื่องขายส่งพลาสติกจ้า มาแล้วมีของชัวร์โทรมานะจ๊ะ นัดรับของได้มีนะร้านติดถนนใหญ่ถอยรถ10 ล้อขึ้นมายังได้เลยจ้า